ขายอยู่เห็ดละโงก ขายบ่
ขาย
โลเท่าใด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเลือกได้บ่เออเลือกเอาเอง เลือกเลือกให้
เป็นทงแหละติดเอาเลยเหลือปลายไม่แต่ติดเอาเลยเป็นทง
โอ้ เห็ดละโงกออกยามนี้พี่น้อง
อ้าวหนูถ่ายตัวนี้มึงเราจะลังจับนี่จูบเข้าข้างหน้า
มาจากทางไหนเฮ็ดนี่
พลานหัวพลาน
ป๊าด โพดแล้ว
ต้องกันนี้ยังกินไหนเขาต้องบ้านเนี่ยเขาจะเอาแก้งให้ในพลาน
กองกองอยู่ ตัวนี้นี่เลือกเรียบร้อยแล้วบ่
ถามเราของเรา
ขายเลยก็เฮ็ด
เฮ็ดหลายขนาดเลย
ขาย
ขาย แต่เอากันสองโลเนาะเออ
ที่ขายหายตัวเนี้ย
เลือกใส่ถุงให้เอาเอาสองโล
เลือกบ่ได้ได้เห็ดเป็นทงไว้แล้ว มีแต่ติดหลอด
มันยากแบบนี้
เออเอาโลดเอาเลยเลย กันเลือกแล้วลูกเสือก็บ่ได้เลือก
อ๋อ ไข่มัน เลือกเอาตัวนี้ได้บ่เนาะ
มันฝุ่นดอกบาน
เลือกบ่ได้
ตอนที่เอาแต่
อยู่นี่ก็มีเป็นกระต่ากระต่าเลยพี่น้อง เพิ่นเอามาแต่เมืองเมืองชลเนาะ เมืองชลแถวพะลานพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเลือกเอาดอกจูมกับดอกบานออกจากกัน ป๊า สะออนขนาด เห็ดละโงกอิหยังออกยามนี้
จับเป็นทงหมดได้เลย
จับกันนั่นแหละ
เป็นทงบอกบ่ได้ให้เลือกนะ
เออเอาเบิ่งซื่อๆว่าสิเอาถุงไหน
อ๋อ ถุงละจักโลนี่
ถุงไหน จ้ะแล้วให้ติดเบิ่งจะจะมาถุง
ถุงนี้แหละคือสิคักอยู่
เนาะ
บอกว่าเดี๋ยวเราลองเขาเมื่อวานเขาไปเลือก ขายเขาติดเลยเขาตลาดต้องติดเงินนะ สีหอมสี
มาแต่ไกลมันก็แบบ ดอกบานมันก็เละ
นี่เด้นี่ลุง นี่พี่นะเด้อ ใส่ได้ทงมัน
น้องโตเกียวเอาสองโลเนาะ เพิ่นกำลังสิแบ่งให้ ส่วนเอื้อยอันนี้เพิ่นก็กำลังคัดเลือกเห็ดใส่กะต่า ส่วนดอกที่มุ่นเพิ่นก็จะคัดออกเนาะพี่น้อง ป๊าดโต เป็นตาสะออนคัก หลายแท้หลายว่า หลายปะล้ำหลายปะเหลือ พู้
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีและสวัสดีพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวได้เห็ดละโงกมาพี่น้อง ตื่นเต้นขนาด
โดยแม่นแล้ว
เบิ่งนี่ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเนาะ เพราะว่าตอนนั้นก็จ่มอยากแกงเห็ดละโงกอยู่เนาะ ตั้งแต่ต้นปีเลยปีนี้
ดอกป๊าดอกใหญ่แท้เนาะ ส่ำกำปั้นสาวสุกพู้นใดนี่ บ่ได้เว้าเล่นๆได้นี่นะ
แม่เพิ่นก็เล่าสู่แม่ฟังเนาะ เพิ่นว่า โอ้ย ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเห็ดละโงกออกต้นปีพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าผลหลายเนาะปีนี้ต้นปีนี้
แปลกขนาดเนาะปีนี้เนาะ แบบว่า
แปลกหลายเบิ่ง
ที่ผ่านมาหลายๆปีบ่เคยเห็นเห็ดระโงกออกยามเดือนสามเดือนสี่นี่จักเทื่อ
เด้อไข่ ไข่มัน
อันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลย ที่
ปรากฏการณ์ใหม่
ที่เคย ที่เคยกินแกงเห็ดระโงกยามเดือน เดือนเดือนสามเดือนสี่เนาะ
เดือนสาม ป๊าด ทันบ่ยังบ่ฮอดสงกรานต์ซ้ำเนาะ
เดือนสี่
เดือนสงกรานต์ตอนนี้พี่น้อง เห็ดละโงกออกแล้ว
สุดยอดเลย
ทางเฮาก็หากะออกหน่อยหนึ่งเนาะ ออกหลายแล้วแม่นอยู่ทางเมืองพะลานไชพี่น้อง ป๊าดโต
มื้อนี้ลมแรงสุดยอดเลยมื้อนี้ โอ้
ลมแรง
อันใดก็สุดยอด
แบบคือฝนสิตกเนาะ
คือว่าแหละ คือว่าแหละเนาะ โลกมนุษย์เราแบบเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวนี้นะ อิหยังก็แบบคาดเดาบ่ได้เลย
เปลี่ยนไปหลาย
แบบ อิหยังก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาน่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ ไผก็ว่ายามนี้เห็ดละโงกออกพี่น้อง ส่วนหลายแล้วสิแม่นเดือน เดือน เดือนหยังเกาะ เดือนเจ็ดเดือนแปดเนาะ
ยามฝน
แล้วนาเห็ดละโงกออก
เดือน เดือน เนาะ พู้นแหละ เดือนหก เป็น ตั้งแต่เดือนหกไปพู้นแหละเห็ดระโงกออก
อืม
ปีกายนี่ก็เห็ดระโงกออกดู๋ดู๋เนาะ เรากินจนอิ่มเนาะ <laughs> อิ่มจนฮอดเดี๋ยวนี้เดะ <laughs>
น้องโตเกียวพัดยาอีกแล้ว อันในคำทำนายนางสังขารเนาะปีนี้ว่าฝนสิหลายต้นปีก็แม่นอีหลีพี่น้องผลหลายเฮ็ดจนออก ส่วนกลางปีและผลและปานกลางบ่ปานใดเนาะ ท้ายปีเด้อเพิ่นว่าฝนสิหลาย โอ้ย ย้านเดะเนาะ
ปีนี้แบบฝนมาไวกว่าเก่าอีก
อืม ฝนมาไวมาแรงแหล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยังฝนตกยิบๆเนาะมื้อนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ลมแรง
มื้อเช้านี้ฝนตก
ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ฝนไคแล้ว แต่ว่าลมแรงตอนนี้ปืดเบิดทีบเลย
อืม
พาข้าวที่เรากินข้าวนี่นะปลิวไปกับลมพู้น
แม่ว่า
ไปไล่คุบเอา
แม่ว่าไปเบิ่งงัวเนาะมื้อนี้ แม่ว่าก็ดีใจเนาะที่ได้กินเห็ดระโงกพี่น้อง
เพิ่นก็งง อ้าว มีเห็ดระโงกออกยามนี้ ส่วนหลายคันเห็ดออกผิดฤดูแลแม่เพิ่นน่ะเป็นคนแบบว่า
<laughs> ย้านเบื่อบ่
บ่กล้ากินย้านเบื่อ
ย้านเบื่อ ป๊าตัวลมแรงเกือบพัดน้องน้อยปลิว
ลมแรง พื้นเราจนได้เอาน้ำสีดเนาะ สีดไว้ เพราะว่าขี้ฝุ่นปลิว
นี่ส่ำหน่วยไข่เลยเนาะเบิ่งนี่ไข่มันเห็ดระโงก
เราสิแกงใส่หยังนี่
เฮาสิแกงใส่ใบส้มติ้วเนาะพี่น้องหรือว่าใบผักติ้วอ่อนๆโลดมื้อนี้นะ
เสียดายเบิดอันยามดอกผักติ้วแล้วเนาะ เพราะคันมีดอกผักติ้วนี่ก็คักเดะ
อืม
ดอกผักติ้วใส่ใบนำ
แกงใส่ดอกมันโลด
เดี๋ยวนี้เหลือแต่ใบ ใบอ่อนอ่อนกำลังป่งใหม่แหละ ยามนี้เป็นฤดูกาลอันใบไม้ป่ง
อ้ายเพิ่นก็คือสิแซ่บแหล้วเนาะ
ป๊าอ้ายแฮ่งบ่ได้กินหลายปีแล้วพี่น้องตั้งแต่เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเนาะ
บ่ได้กินเลย
บ่ได้กินแล้วเพิ่นมามื้อแลงแล้วเพิ่นยังบ่รู้เพิ่นไปอั่นแปลงไดให้เขาเจ้าพี่น้องไดเขาเจ้าเพเนาะ
ไดเพ
ไดน้ำนี่ล่ะไดอั่นเขาเอิ้นหยังวะ
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำเนาะภาษาไทย
ปั๊มน้ำเพ
เรามาเบิ่งนำกันตอนเรากินเห็ดแล้วเนาะพี่น้องเฮ็ดออกมาจากใจน้องโตเกียวเลยพี่น้องเบิ่งนี่เป็นหัวใจเลยอ่าโตแล้วก็ยังมีไข่เห็ดเนาะพี่น้องนี่แกงแซ่บๆเลยมื้อนี้นะแต่ว่าดอกบานนี่สิมีกลิ่นหอมกว่าไข่เนาะน้องน้อยว่าแซ่บแซ่บคนละแบบเนาะพี่น้องบัดนี้น้องโตเกียวก็สิขอตัวไปล้างเห็ดมาแกงก่อนเนาะตอนนี้เราก็ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราสิมาผ่าดอกเห็ดแม่เพิ่นว่าดอกใหญ่อีหลีพี่น้องอย่าบ่หลมปากเนาะเอามาผ่า
ช่างมันจะ
แกง แกงแซ่บๆเลยวันนี้พี่น้องเอ้ยแม่ก็มานั่งเบิ่งอยู่พี่น้องมาเบิ่งลูกสาวแกงเห็ดเนาะเพิ่นว่ากินแซ่บๆเลยมื้อนี้บ่ได้กินดนละได้กินตัวหัวปีเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
ปีนี้แซ่บๆโลดอืมปาตุ๊กลืนน้ำลายค่ะใส่แม่ผักติ้วเจ้ามา
มาท่านได้เอามา
เอา
เอาใบมะขามตัวนี้มันแตก
ตอนนี้น้องโตเกียวกับผ้าเฮ็ดละงกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแม่เพิ่นว่าหม้อกำลังฟดคักๆเลย
มามันสิจับให้
อะแม่ว่าเพิ่นสิจับให้เนาะเพิ่นบอกว่าเอาเฮ็ดลงก่อนเลยแล้วจังปรุงก็ได้เพิ่นว่ามันจังสุกไวเนาะอ้าตัวพี่น้องเอ้ยเต็มพระธาตุเลย
เอาเอาสองมือโจมลงโจมลง
สดคักๆโลดมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
เออสุดคักๆแล้วแหละ
ว้าตะคำใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลยบัดนี้ น้ำมันสิบ่ใส่หลายเนาะเพราะว่าน้ำเห็ดออกมาก็หลายบัดนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
บัดเห็ดเรายุบ วันนี้เราก็สิมาปรุงเนาะพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไป เพิ่มความแซ่บป้าเห็นบ่ว่าแล้วน้ำตอนมิดนิดหน่อยเนาะเวลาใส่เห็ดลงไปน้ำมันหลายบัดนี้น้ำเห็ดออกมาพี่น้องเบิ่งนี่ก็จะพอดีเนาะต่อไปก็ใส่ข้าวเบือบัดนี้ข้าวเบือตักน้ำเห็ดมาใส่คนข้าวเบือมันแตกเนาะมันจะบ่เป็นก้อนมาใส่ข้าวเบือใส่น้อยหนึ่งเนาะพอเป็นพิธี ต่อมาใส่ปลาแดกบัดนี้ปลาแดกปลาแดกอืมหรือว่าปลาร้าเนาะนี่
ปลาร้า
เราก็สิตักน้ำร้อนมาใส่เนาะให้แน่ใจว่ามันบ่มีก้างแล้วก็เอาลงไปเลยบัดนี้นี่เป็นตอนเลย
หวังว่าสิบ่เค็มเนาะ
<laughs> บ่เค็มใส่สองตอนเนาะ
อ่า
สองตอนคือมื้อนั้นเลยแล้วน้องเพชรรอมาใส่น้องนะแม่เพิ่นก็ไปหาฟืนมาซ่อนให้เนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็สิใส่ของเพชรหล่อลงไปเลยบัดนี้นี่ของเพชรหล่อของเพชรหล่อมาวันนี้เราก็สิปิดไว้ให้หม้อฟดเนาะอืม
อืมจะได้ก็ลุกหรอกชอนชอน
แกงเห็ดห้ามฮาดไฟเนาะพี่น้องบ่ใช่แหละแม่เพิ่นว่ามันสิเบื่อเนาะต้องแบบมีไฟตลอดเวลาบ่ให้ไฟมอดคันไฟแรงแฮ่งดีเนาะ
ฮาร์ด ฮาร์ดไฟแปลว่า
ไฟบ่มีเฮาแกงอยู่แล้วไฟดับหั้นนะไฟมันดับแหละมันบ่มีไฟนะแบบมันขาดความร้อนหั้นนะก็มันกำลังร้อนๆอยู่ผัดขาดความร้อนแหละเห็ดยังบ่สุกบัดนี้ มันละฮาดไฟเนาะเพิ่นเอิ้นโอ้
เด็กผ้าแล้วไง
สบายด
สบายดี
ตอนนี้เราก็แกงได้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มาเด้อมากินแกงเห็ดละโงกนำกันเนาะ แกงแซ่บๆใส่ส้มผักติ้วพี่น้อง
ลายไหล
สดร้อนๆเนาะ อากาศผัดหนาวๆเนาะแม่เนาะ
ซี
ไปซีเบิ่งลูกไป
ซีมันก็เด้อมัน
มากินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มัน เซฟบ่เบิ่งก่อน
อ้อครั้งแรกของปีกินแบบแต่แต่กินตั้งแต่ต้นปีเลยพี่น้องเลย
หอม
อืมนัวหอมเลยเนาะ
โอ้
แซ่บ
ย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอฟ
เนาะ
ซี ไทย เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ต่างประเทศมากินน้ำสองสาวลาวเชโนเด้อแกงเห็ดละโงกมื้อนี้
แม่เพิ่นว่าบ่เคยกินจักเทื่อบ่แม่
เออ
กินแต่ต้นปีเลยเนาะ
ออกแต่แรงเลยเขาตก
อื ม
เขาตกแห้งก็ออก
บ่เคยเห็นเฮ็ดออกอันเดือนสี่เนาะ <laughs> แต่เก้าโลยามฝนพุ่นใดอันนี้นับยามแล้งเฮ็ดละโงกเพิ่นออก
อืม
อากาศหนาวๆสดน้ำมันร้อนพี่น้อง <coughs> เกือบสมัครอ่ะ
แต่เก่าแล้ว ตกกาพูนเห็ดออกแต่เก่า
แม่นเอาไหมเนาะดินซุ่มๆพุ่นคือว่าแล้วปีนี้อันฝนมาหัวปีเด้ฝนตกหลายเทื่อแล้ว
อืม อืม
ยำกึดกึดกึดพี่น้องเอ้ย
อ้านัวคักขนาดเลย
ยอด
หอมหอมไข่เฮ็ดละโงก
มีทั้งไข่ มีทั้งดอก รวมกัน
อืม
ตกเข้ามาไว้เป็นอะไร
อืม
แต่ว่าเราหาดอกที่มันเป็นกลางหัวใจบ่เห็นเนาะ จักอยู่บ่อนใด
เอาออกอ่ะ
อืม
อือฮึ
ยำบ่สุกเออออก
อืม
ดอกใหญ่ๆเลย
การเนาะเนาะ
แม่น
หอมขนาดเลยอืมพี่น้องสาวซุกตักใส่จานเลยส้มอันส้มผักติ้ว
การเฮ็ด การเฮ็ดนี่พี่น้อง
อืม
ครับ
อืมบรรยากาศที่เรากินตอนอันท้ายปีนะ
อืม
หนาวๆไปเลย
อืม
บรรยากาศแกงเฮ็ดมันน่าก็หนาวนะไหมเนาะกินตอนล่าสุดนะปีกายนี่ตอนเดือนอะไรวะ
ยามหน้าแล้วเนาะ
เดือนสิบเอ็ดบ่เดือนสิบสอง
ยามนี้ก็ยังว่าแล้วแล้วมีแต่หนาวหลายเนี่ยปีนี้
แม่
หนาวหลายลมหลายปีนี้
หนาวหลาย
เอาว่ะอืมมีมังเพชรหล่อนะกันมังเพชรหล่อกัน
แม่ว่าว่า หนาวหลายลมหลายวันนี้น้ำสิท่วมได้ปีนี้ได้
<laughs>
เออ
ระวังน้ำท่วมนะปีนี้ฝนหลาย
ยอดสุดยอด
อืมกันมังเพชรหล่อจี๊ดจ๊าดเลย
แบบของเนาะ สดใสแม่สดใสฮ้อนๆเลย
อืม
แซ่บแซ่บ
ไข่มันสิบ่หอมปานใด แบบตัวเป็นดอกน่ะหอม
แต่ว่ายำกึดๆแซ่บคือกันเนาะ
อืม
เผ็ดเป็นหน่วยเลย
หอมผักน้ำตู่
บ้านพี่น้องอีซี่ก็จะออกคือกันล่ะฝนตกคือกัน
น่าสิออกอยู่ฝั่งไทยเพื่อนอ่ะ
อืม
อ๋อออกฮอนเฮ็ดเผิ่งหมดเด้อ
เห็นเพิ่นไปเก็บเนาะเห็ดเผิ่งหวานพี่น้อง
อืม อืมอืมฟินสุดๆเลย
แซ่บเนาะ ของมักพี่น้องเลยไผก็มักเนาะแกงเห็ดละโงกแซ่บ
เอายังมาแลกกับบ่ยอมมาลงก่อนเนาะ
มื้อเอิญมื้อเอิญแม่จะไปเลาะเบิ่งเห็ดขมเห็ดขมแม่นก็คัก
อืม
อืม
กิน
เฮ็ดเผิ่งขมนำแม่เนาะ
อืม
แต่ส่วนขมมาแกง
เผิ่งขมก็แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวกเด้
แซ่บคือกันเห็ดปวกนี่แกงสะพักสะไหลพี่น้องเอ้ยแซ่บแห้งแบบขมๆหวานๆเนาะ
อืม
อืม
ปีกายนี่พักเท่าไหร่เฮาบ่มีแล้วแม่ปีนี้มีแล้ว
อืมมีแล้วปี
เป็นหมากกำลังหล่นนะคะไข่กำลังหล่น
แม่เฮ็ดละโงกนี่อันป่นได้บ่แม่
ได้
ได้แห้งแซ่บเนาะแม่เนาะ
จี้
ป๊าดโต
จี้ป้นปิ้นป้นก็ได้
เทื่อหน้าก็เนาะเอามาป่น
โอเค
อืม
แม่เพิ่นว่าอยากป่นอยู่
เอาเป็นไข่มาป่น แล้ว
เช้าหนาวแล้วบ่แม่ ตัวร้อนๆนี่
ใครแน่ได้สดสดแกงเห็ดฮ้อนแล้วใครแน่
เป็นไข่ๆด้วยพี่น้องนี่
กินหลายคนอบอุ่นเนาะ บ่หนาวแล้ว
ส่วนไอซ์เขาแบ่งไว้ให้แล้วจังหน่อยเพิ่นมา อืม
เป็นไงแม่
แซ่บ <laughs>
อืม เบิดลงเพชรรอไปหน่อยหนึ่งป้า
แม่การแมงขนุนเพิ่นว่าเอาสาดไปปู แล้วเอาเอาโคมมาใส่ใส่ไว้ในสาดแล้วสะเหล่าไปนี่
โอ
อื้ ม
แล้วมันสิมาหุ่มบังดอกไฟเพิ่นว่าอ๋อ
อืม
หบเอาเลย
อืม
เพิ่นว่าฝั่งไทยเพิ่นเฮ็ดอันนั้นแล้วจนจนแบบบ่มีแนว
อืม
<laughs> เบิดเนาะ
<laughs> จนเบิด
คันเอาคือถ้าเอาแล้วมันจะบ่รับแนวเนาะ
อืม เพิ่นว่าอั่น
อืม
ให้ไปแต่เว้นแต่หัวแลงๆมืดซุ่มส่ำนี้แหละไปแล้วมันมันสิอยู่ต่ำเพิ่นว่า
คนตกอยู่ใบมะขามผัดบกงอ่อนยังแก่อยู่
มีแต่ใบติ้วเนาะอ่อนนำแม่เนาะ
คนตก อืม
ปกติอยู่ในต้นมะขามนะเอ้ยเพียงทำไมแมงขนุนเนาะปีแต่เก่าเนาะ
อืม
ตอนเฮา ตอนนั้นเฮาเคยไปการดแมงขนุนใหญ่แมงขนุนน้อยโอ้สุดยอด
เรื่องเรื่อง
แต่ว่าอึ่งยังบ่ออกเลยแม่เนาะ
อืมบอกอึ่งตื่นนะ
อึ่งยังบ่ออกผลหลายอยู่แต่ว่า อึ่งยังบ่ออกออกเป็นบางพื้นที่พี่น้องอึ่งเนาะ
แถวเฮายังบ่ออก อืมเพชรรอ
เข้าไปการอึ่งมื้อนั้นกะ
หน่วยที่สอง
น้องๆเนาะมีบ่หลาย
อืม
เพราะว่าน้ำยังบ่หลายใช่ไหม
คนตรงแห้งประมาณเดือนหกอึ่งออกแต่ละปีถ้าเป็นเดือนหก
อืม
เวลาน้ำไหลอึ่งลอยอะไรเนาะ
อืม
ลอยกองป่องกองป่องอยู่นะแบบคล้ายๆแบบว่าตัวเบาๆแล้วลอยขึ้นมาเฮาก็ตักเอา
ตักเอาตักเอารส
แม่มักกินอึ่งเผาไม่ไข่อึ่งยาง
สีส้มมาบ่แม่
หลังสีลายๆบ่มักหลังสีสีลายสีส้มบ่มักอึ่งเผา
บ่ อืม อึ่งเผาสีดำนะ
อืม
อืม
อึ่งที่เฮาต้มกินไม่ไข่ใหญ่บ่
อืมอึ่งเผาอะมัก
อึ่งเผาราคาแพงกว่าอึ่งยาง
บ่อืม
อึ่งย่างบ่แซ่บเนาะบ่แซ่บเท่าอึ่งอึ่งเผา
ก็อึ่งยางแล้วเฮาการมือนะ
บ่
เนาะที่ว่าเขาเจ้าต้มน้ำร้อนลวกแล้วลอกหนังออกอึ่งย่างว่ะ
หลงทาง
บอกกับน้องน้อยโอ้ยว่าสิได้เมื่ออยู่บ่มื้อนี้น้องเนาะ
อืม
อุกใจพี่น้องเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เนาะว่าให้เบิ่งเข็มทิศน้องโตเกียวก็เอามาเบิ่งแล้วเข็มทิศบาทนี่
อืม
ทางเฮาน่ะสิอยู่แบบทิศตะเวนตกทำไมเนาะเฮาก็เบิ่งทิศตะเวนตกมันคือเบี้ยวทางนี้วะอย่างวันนี้บ่วะกุ้มใจกับน้องน้อยพี่น้องเอ้ย
นายพรานพาหลง
นายพรานแบบบ่ได้อยู่บ้านหลายปีนะแม่เนาะเพิ่นละหลงเพิ่นบ่จื้อปานใด
แม่คออยู่เฮือนแม่ก็ว่าแล้วโยขับไปแบบนี้ยังเหิงเหิงมาลงทางไปนอนดงมังเงี้ยวนะคูมบ่มื้อนี้วะ
นอนอยู่ป่าป่าอ้อยพู้นแหล้ว
ดีแต่ว่ามีคนไปก้านหลายมื้อนะพี่น้องก็เลยถามเพิ่นเนาะถามทางเพิ่นว่าโอ้ย่างขึ้นไปทางพุ่นแล้วว่ะคันบ่ถามน่ะหลงอีหลีพี่น้องเอ้ยคันบ่มีคนน่ะเนาะน้องเนาะ
อืม อีก
เพราะว่า
อีกหน่อยเดียวฮอดดงมังงิ้ว
อืมคันกลางเว้นนี่สิบ่หลงคันกลางคืนนี่หลงนำแม่เนาะ
เป็นกลางคืนเลยหลง
เห็นงูกันเต่าน่ะ มีพิษแต่แม่เพิ่นเว้า
อืม บ่แม่นบ่มีงูกันตางูกระป๋อง
กันป้อง
งูกันโอ้งูกันป้อง
พิษแล้วพิษเลยต้นงูนะ
เจอ
สารพิษย่านได้แม่
เจอแม่ว่าบ่รอดดอกเจอแม่ว่า
เพิ่นว่าแม่แม่ว่ามีคนกินเนาะแม่เนาะงูนี่เนาะ
อืม มีได้
มีคนกิน
มีหลานอยู่บ้านเก่าฮะมันไปกาแล้วมันเอามาต้มซัวแม่บอกกล้ากินเหมือนยาละ
เพราะว่ามันมันมันมีพิษเนาะแม่เนาะ
ยาลายมัน อืม
มีพิษอันตราย
เพิ่นว่าว่ามันแบบมันดีอันแบบคนเป็นประดงบ่เป็นอย่างเป็นอย่างน่ากินพิษต่อพิษละ
โอ้มันเป็นยาอีก
มันสิรุด
อืม
ดีประดงนะงูทุนทวนงูมีพิษ
งูสวนทวน
อืมหลานต้มซัวกินเบิ่งมันกินแซ่บเลยนะสาวให้มันว่ะ
อืม พอดีอิ่ม
แซ่บหลายพี่น้องยังหน่อยเดียว
เรียนมาก่อนเนาะ
อืมเลยอิ่มนะ
การมาเป็นรอ
บ่ได้อิ่มแล้วแม่เนาะ
อืม
แซ่บคักแซ่บหลายแซ่บอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ยกินก่อนหมู่เลยแถวนี้ยังบ่ได้ออกเลยสาวซื้อมาแต่ทางพุ่นเพิ่นมาขายนะ
ครั้งแรกของปีเลยปีนี้สุดยอดเลย
เออปีแล้วบ่ได้ออกปีนี้จะออก
ปีกายเนี่ยให้พ่อบอกเลยปีนี้ฝนสุ่มอยู่น่าสิออก
มันสิหลายปีนี้
ในแถวดินเฮานี่ก็พอมีอยู่ได้คันว่าออกฮะพอได้เก็บอยู่เล็กๆน้อยๆ
แม่ก็อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้น้องโตเกียวกาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวแล้วก็ครอบครัวสาวลาวเซโนFamily แหน่เด้อ
และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่บ่กดข้ามโฆษณา
ที่บ่กดข้ามโฆษณา
ขอบคุณมากๆ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดีี
บาย